ทุกช่วงปลายเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะคะ เหล่าบรรดานิติบุคคลนอกจากจะต้องส่งงบการเงินแล้วนะคะ ยังจะต้องเตรียมตัวยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลด้วยค่ะสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่นะคะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนำส่งภาษีกันดีกว่าค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ หมายถึงภาษีที่จัดเก็บจากบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ที่ทำมาหาได้หรือมีกำไรจากการประกอบธุรกิจ ตามกฎหมายประมวลรัษฎากรค่ะ ซึ่งก็หมายความว่านิติบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็ต้องนำส่งภาษีจากกำไรสุทธินั่นเองค่ะ โดยอัตราภาษีที่ SME จะถูกจัดเก็บนะคะ จะถูกจัดเก็บเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอัตราภาษีกัน เรามาเน้นย้ำกันอีกรอบดีกว่าค่ะว่า ธุรกิจแบบไหนที่ยังเป็น SME อยู่ ข้อ หนึ่ง ธุรกิจต้องมีรายได้จากการขายสินค้าหรือว่าให้บริการในรอบบัญชีเนี่ยไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปีค่ะ และ สอง ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วต้องไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ หากไม่เข้า สอง เงื่อนไขนี้นะคะ ก็จะถือว่าเราเนี่ยไม่ใช่ SME แล้วนะคะ และถ้าใครยังเป็น SME อยู่ แต่ว่ามีปีใดปีหนึ่งเนี่ยรายได้ของเราเกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปี หรือว่ามีทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วเกิน ห้า ล้านบาท เราจะกลับมาเป็น SME เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอัตราภาษีที่ต้องเสียกันดีกว่าค่ะ หากกำไรสุทธิของเราไม่เกิน สามแสน บาท เราจะได้รับการยกเว้นภาษี หรือหมายถึงไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองค่ะ ถัดจากนั้นก็คือ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง สาม ล้าน จะเสียภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหากเกิน สาม ล้านบาทขึ้นไป จะเสียภาษีอัตราสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่งพอเรารู้อัตราภาษีแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เรามาดูวิธีการคำนวณจากโจทย์ตัวอย่างนี้กันเลยค่ะ บริษัท SME จำกัด มีกำไรสุทธิทางภาษี สอง ล้านบาท จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราก็กางตารางเมื่อกี้ขึ้นมาเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่า สามแสน บาทแรกนั้น จะได้รับการยกเว้น ฉะนั้น สอง ล้านลบ สามแสน ก็จะเหลือเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูในบรรทัดต่อไปค่ะ เขาบอกว่าไม่เกิน สาม ล้านบาทใช่ไหมคะ เศษที่เราเหลือก็คือล้านเจ็ด ก็ต้องนำมาคูณอัตราภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดังนั้นบริษัท SME จำกัด จะเสียภาษีเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ พอเรารู้วิธีการคำนวณแบบนี้แล้วนะคะ ตอนยื่นก็ต้องยื่นให้ถูกแบบภาษีด้วยนะคะ สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะยื่นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะต้องยื่นในแบบภงดห้าสิบค่ะ โดยจะต้องยื่นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังสิ้นรอบบัญชี หรือว่าก่อนวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าหากยื่นแบบออนไลน์นะคะ สามารถยื่นได้ภายในวันที่ เก้า มิถุนายนนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ